อนดิฉันเอาประโยชน์และก็สรรพคุณของผักแพวมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เขาจะช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ แก้ลม ช่วยทำให้เลือดลมในร่างกายเดินสะดวกมากขึ้นนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยรักษาโรคหวัด ช่วยรักษาโรคตับแข็ง ช่วยขับเหงื่อ แก้กากเกลื้อน แก้ผื่นคัน รักษาโรคปอดได้ด้วยค่ะ แก้เลือดดีขึ้น แก้ปวดท้อง แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยบำรุงประสาทนะคะ แก้อาการปวดบวมแดงค่ะ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้ปวดข้อกระดูกนะคะ รักษาหอบหืดแล้วก็รักษาไอได้ด้วยค่ะ ยอดอ่อนใบอ่อนแล้วก็ลำต้นอ่อนนะคะ ของผักแพวค่ะ เขาจะใช้ประกอบอาหารนะคะ ใช้รับประทานเป็นผักสด